BigDestination ร่วมกับ leelawadeeholiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับที่สุดความอัศจรรย์จากการเดินทางในประเทศเกาหลีใต้ครับ
นี่เราอยู่ที่ไร่ชาคุณผู้ชมฮะเกาหลีใต้เกาะเซจู ทานชาเขียวที่นี่ชาเขียวเนี่ยเข้ามาที่ทางเกาหลีกับญี่ปุ่นน่ะมาจากทางจีนฮะมาพร้อมกับพระพุทธศาสนามาด้วยกันเลย
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สวรรค์ของคนรักชา Osulloc ประเทศเกาหลีใต้ Osulloc ไร่ชาชื่อดังบนเกาะเชจู ที่ก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 1980 ถึงสร้างอยู่บนพื้นที่กว้างขวางประมาณ 2 ตารางกิโลเมตร โดยแบ่งเป็นพื้นที่ปลูกชาถึง 5,000 ไร่ ซึ่งไร่แห่งนี้เป็นไร่ชาชื่อดังของประเทศที่สามารถทำกำไรได้มากถึงประมาณ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี นอกจากนี้ที่นี่ยังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากถึง 1.5 ล้านคน และคิดเป็นรายได้ประมาณ 22,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับ
วันนี้คุณผู้ชมคงเดาไม่ออกเลยว่าเราหลังเราเป็นเขียวๆแบบนี้แม่สลองหรือเปล่านะ
ไม่ใช่แม่สลองแน่
ไต้หวันหรือเปล่านะ
ก็ไม่ใช่อีก
นี่เราอยู่ที่ไร่ชาคุณผู้ชมฮะเกาหลีใต้เกาะเซจู
หรือเจจู
เซจูมีความเด่นดังเรื่องชาตรงนี้เป็นดินภูเขาไฟหมดเลยนะฮะแล้วอยู่ทางใต้สุดเนี่ยภูเขาไฟพวกนี้ปลูกชาได้อร่อยมากเขามีชาเขียวที่มีรสชาติละมุนละไมมากพร้อมแล้วไปเที่ยวกันเลยฮะ
สนุกแน่ๆครับวันนี้หลากหลายครับ
เชิญครับ
เชิญเฮ้ย
ไร่ชา Osulloc ได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ชาในช่วงปีคริสตศักราช 2001 และต่อมาถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งใน 10 อันดับพิพิธภัณฑ์ชาของเกาหลีใต้เลยทีเดียว ที่นี่ยังถูกยกย่องให้เป็นสถานที่ที่มีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์และส่งเสริมการผลิตชาของเกาหลีใต้ และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้ชื่อว่ามีคุณค่าทางวัฒนธรรมอีกด้วยครับ
นี่จากไร่ชามาปุ๊บก็มีอาคารแรกก่อนเลยแต่ว่าจริงๆแล้วจะมาจากทางนู้นก็ได้นะเราเริ่มต้นจากท้ายสวน
ท้ายสวนเรา
เรามาจากท้ายสวนเราเที่ยวแบบย้อนเขา
ไม่ใช่เราเริ่มมาให้รู้จักว่านี่คือของจริง
นี่แล้วก็
เราไม่ใช่เดินเดินเข้าไปนี่ก็ปลูกที่นี่
นี่มาจากชาจริงๆเลยคุณผู้ชมฮะ
แล้วมานี่เป็นอะไรอาคารนี้
นี่เป็นอาคารนี้เป็นอาคารที่ ต้องมาชิมชาต้องเรียนงี้
ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับชาทั้งนั้น
ใช่แล้วก็แปรรูปชาให้เป็นหลายอย่างไปดูข้างในดีกว่า
เป็นเครื่องดื่มหลายอย่าง
เครื่องดื่มเป็นขนมเป็น
เขาใช้ชื่อว่า Green Cafe
เป็นกรีนคาเฟ่มาเชิญฮะคุณผู้ชม
เมื่อมาไร่ชาแบบนี้โซนแรกที่ควรแวะไปให้ได้นั่นก็คือโซนคาเฟ่ชานั่นเองและไฮไลท์ก็คือเมนูซึ่งคิดค้นโดยใช้วัตถุดิบคือชาที่ปลูกภายในไร่มารังสรรค์เป็นเมนูทานเล่นแสนอร่อยมากมายที่ไม่ควรพลาดครับ
นี่คือขนมหวานที่สุดฮิตของเกาหลีที่แพร่หลายไปบ้านเรานะเขาเรียกปิงซู
เยอะๆเลย แต่อันนี้เดี๋ยวก่อน อันนี้จะพูดในเชิงขนมหวานก็ไม่ใช่นะ
น้ำแข็งใส
ผลไม้นะ
ผลไม้
นิยมให้ทานผลไม้อย่างเงี้ยพอพูดผลไม้นี่ก็อยู่ในพืช
ครับ
ผักผลไม้ได้นะ
ผักผลไม้อันนี้เป็นน้ำ
นี่ก็เขาเรียกว่าเป็นผักแครอท
แครอทเขาบอกว่านี่ออร์แกนิกมากเลยนะ
เขาบอกว่าใช้ประมาณ 5หัวแครอทปั่น
โอ้หัวขนาดนี้
หัวขนาดนี้
<laughs> ไม่ใช่แต่ขนาดนี้ประมาณ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่มัน baby แครอท
ของผมก็เป็นเจ้าส้มนี้แหละฮะชนิดเดียวกันชื่อส้มอะไรนะฮะอีกทีคุณผู้ชมอยากทราบ
ฮาริวองไม่ได้เลือก
นี่คือน้ำส้ม 100% เหมือนกันนี่เอานี้ดีกว่ามาทั้งนั้นรอนี้แล้วก็มีเนื้อส้มแห้งด้วยนะฮะ
ไม่กิน ถูก แล้วบอกว่าอันนี้อันดับขายอันดับหนึ่งก็เลยใช่
มาเลย ใช่ใครจะรู้ว่าไร่ชา ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่
คนเต็มไปหมดเลย
เยอะไปหมดเยอะมาก
ฮะ
แล้วคนมาเที่ยวเขาเรียกว่าไร่ชาเนี่ยเยอะมาก
เยอะมา
เยอะมากแต่เราเดินไปดูลงไปเที่ยวในไร่ชาก็มีนั่งอยู่ในนี้เพราะว่าร้อนไงพอจากร้อนๆก็เข้ามานี่ก็มาหาได้เย็นๆทานแล้วพอเดินไปก็ล้มสลบไง
เพราะว่าเป็นร่างกายปรับไม่ทัน
มันตามไม่
ใช่มาชน
มาอ้าว ร่วมสาบานน้ำแข็งใสผิวส้ม
และต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากเมนูทานเล่นอร่อยๆแล้วสายช้อปปิ้งที่ชื่นชอบการชิมชาก็ไม่ควรพลาดที่นี่เช่นกันเพราะที่นี่เป็นแหล่งจำหน่ายชาหลากหลายชนิดรวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปจากชามากมายที่ตอบโจทย์คนรักชาได้อย่างแน่นอนครับ และตอนนี้เราก็มาถึงโซนหลักของที่นี่ซึ่งนั่นก็คือส่วนของพิพิธภัณฑ์นั่นเองครับโดยภายในจะมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเดินชมวิวัฒนาการการรับประทานชาหรือวิธีการปลูกชารวมถึงยังมีการเปิดคอร์สเรียนที่จะสอนวิธีการชงชาในแบบฉบับดั้งเดิมอีกด้วยครับ
ชาเขียวเนี่ยเข้ามาที่ทางเกาหลีมาจากทางจีนฮะมาพร้อมกับพระพุทธศาสนามาด้วยกันเลยมาตอนศตวรรษที่
อ๋อ
7 โดยประมาณเข้าไปแพร่ไปทางญี่ปุ่นด้วยแล้วอยู่ที่เกาหลีด้วยแล้วมีอยู่ช่วงอยู่ศตวรรษที่
อ๋อ
7 แล้วหลังจากนั้นก็หายไปเนื่องจากมี กษัตริย์บางพระองค์ไม่นิยมศาสนาพุทธก็เลยหายไปกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งตอนประมาณสักศตวรรษที่
อืม
15 16 ประมาณนั้น
อืมฮึ
ทีนี้ทานเป็นชาเขียวนะครับเอาเป็นว่าถ้ามาทานชาเขียวนี่ก็จะมีลักษณะของการทาเขียวมีวิธีการชงชาเหมือนกับญี่ปุ่นเดะเลย
อืม
แต่นี่ presentation ที่นี่อาจจะดูทันสมัยหน่อยถ้าไปที่กรุงโซลก็จะมีร้านชาที่แบบนั่งกันสงบสงบแล้วก็มีลักษณะการทานชาแบบนี้เลยคือปั่นกันเหมือนกันคือเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเขานั่นแหละประมาณนั้นคุณผู้ชมแบบเดียวกันเดะเลย
อืม อันนั้นวิธีการชงและการดื่มค่อนข้างจะสมถะไปทางศาสนาเหมือนกับทำสมาธิแต่การดื่มตัวนี้เป็นการดื่มที่
ฮะ ครับ ใช่ ฮะ
ให้รู้ถึงรสชาติแล้วก็สนุกสนานกับการดื่ม
ครับ ใช่
คนละวัฒนธรรมของการดื่ม
มีวิธีชงชาเหมือนกันเดะเหมือนกันทั้งหมดเลยแต่เกาหลีเนี่ยเนื่องจากพื้นที่ปลูกชาเนี่ยมีน้อยมากส่งออกไม่พอและบริโภคในแค่นี้ก็จะไม่พอทานกันแล้วงั้นมาเกาหลี
น้อย
อย่าลืมมาลองชาเขียวแบบนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเอาแบบไหนดี
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน แล้วช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันต่อ ติดตามชมครับ